เมื่อมาถึงที่สวิตเซอร์แลนด์นะครับสิ่งที่หลายคนให้ความสนใจไม่ว่าจะมาเดินทางท่องเที่ยวหรือว่ามาทำธุรกิจก็คือสินค้าแบรนด์เนมต่างๆครับโดยเฉพาะนาฬิกาของสวิสนะครับที่ได้ชื่อว่ามีความประณีตงดงามรวมไปถึงคุณภาพที่ดีด้วยหลากหลายยี่ห้อที่คนไทยรู้จักกันทั้ง Rolex หรือว่า Omega นะครับล้วนแล้วแต่เป็นที่หมายปองของนักช็อปทั่วโลกทำให้ในแต่ละปีนะครับนาฬิกาที่ถูกผลิตที่สวิตเซอร์แลนด์แห่งนี้ถูกส่งออกไปยังที่ต่างๆทั่วโลกมากกว่า 95% สามารถสร้างเงินให้กับเศรษฐกิจของสวิตเซอร์แลนด์ได้นะครับถึงปีละหลายหมื่นล้านฟรังก์ครับ หากวัดกันที่จำนวนหรือปริมาณการผลิตต้องถือว่าจีนเป็นผู้ส่งออกนาฬิการายใหญ่ที่สุดแต่หากวัดกันที่มูลค่าสวิตเซอร์แลนด์คือผู้ส่งออกนาฬิกาที่มีมูลค่าสูงที่สุดในโลก โดยส่งออกไปยังทวีปเอเชียมากที่สุดถึง 50% รองลงมาเป็นยุโรปและอเมริกาจากข้อมูลของสมาพันธ์อุตสาหกรรมนาฬิกาสวิสระบุว่าในปี 2015 มูลค่าการส่งออกนาฬิกาสวิสอยู่ที่ 21,500 ล้านฟรังก์ปรับตัวลงเป็นครั้งแรกหลังขยายตัวต่อเนื่องนาน 5 ปีตั้งแต่ปี 2009 เพราะยอดขายในฮ่องกงซึ่งเป็นตลาดส่งออกนาฬิกาสวิสที่ใหญ่ที่สุดหดตัวลงกว่า 20% จากเศรษฐกิจของจีนที่ชะลอตัวลงนอกจากนี้ปีเตอร์ดิกสันนักเศรษฐศาสตร์จาก Commerzbank ยังระบุว่าอุตสาหกรรมนาฬิกาสวิสได้รับผลกระทบจากค่าเงินฟรังก์ที่แข็งค่าอีกด้วย
Obviously, sanctions on places like Russia haven't helped. The Chinese slowdown and the backlash against corruption, which appears to be going on domestically, have also taken the edge off the market. And of course, the Swiss have been hampered by a very sharp rise in the franc, which is obviously hammering export earnings there as well.
นอกจากปัจจัยเศรษฐกิจภายนอกแล้วยังมีปัญหาการเข้ามาแย่งส่วนแบ่งการตลาดจากสมาร์ทวอชหรือนาฬิกาอัจฉริยะที่กำลังเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว หน่วยงานวิจัย Smart Watch Group ได้คาดการณ์มูลค่าตลาดของนาฬิกาอัจฉริยะทั่วโลกจะเติบโตขึ้นอย่างก้าวกระโดดจากมูลค่าตลาด 1,300 ล้านเหรียญสหรัฐในปี 2014 มาเป็น 117,000 ล้านเหรียญสหรัฐในปี 2020 โดยเติบโตขึ้นกว่า 90 เท่าในเวลา 6 ปีทำให้ผู้ผลิตนาฬิกาสวิสที่เคยมองข้ามตลาดสมาร์ทวอชเพราะมองว่าเป็นอุปกรณ์ที่มีอายุสั้นต้องเร่งปรับกลยุทธ์เข้ามาแข่งขันในตลาดนี้ TAG Heuer ผู้ผลิตนาฬิกาหรูสัญชาติสวิสได้ปรับตัวเข้าสู่สนามแข่งด้วยการร่วมมือกับบริษัทเทคโนโลยีอย่าง Intel และ Google เปิดตัวนาฬิกาสมาร์ทวอชที่มีชื่อว่า TAG Heuer Connected ในปี 2015 ชองคลอดไบเวอร์ CEO ของ TAG Heuer บอกว่าจากการอยู่ในอุตสาหกรรมนี้มากว่า 40 ปี TAG Heuer Connected คือความสำเร็จสูงสุดสำหรับเขา
The success of the connected watch is quite huge, and I'm very pleased, I'm very, very pleased that we entered this market with TAG Heuer in November 2015 with our two partners, Intel and Google. And thanks to those two partners, we were able on the 6th of November to present the first Swiss connected watch that would be capable to do the same features, same application, same mail as the most sophisticated connected watch on the market. And the only problem is I totally underestimated the potential. We were believing we could sell 20,000 pieces in 1 year, and the demand <laughs> has been 80,000. Connected watch is an incredible asset for TAG Heuer. It has regenerated the brand. It has given to the brand a new dynamic. It has linked the brand to the future. It has linked the brand to the new generation. I think I have been 40 years now in this industry. It's my 40th fair in Basel, and I believe it's my <laughs> biggest success ever. That's the connected watch from TAG Heuer.
และไม่เฉพาะแค่ TAG Heuer เท่านั้น ผู้ผลิตนาฬิกาสวิสรายอื่นอย่าง Swatch และ Tissot ก็ผลิตสินค้าเข้ามาแข่งขันในตลาดสมาร์ทวอชเช่นกัน ถึงแม้ว่าผู้ผลิตนาฬิกาสวิสจะไม่เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยี รวมไปถึงการขายในโลกออนไลน์ แต่ใครๆก็ต้องยอมรับว่าการออกแบบและผลิตนาฬิกาหรู สวิตเซอร์แลนด์ยังคงเป็นเบอร์หนึ่งของโลกในด้านนี้ ในยุคที่เทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทกับชีวิตของคนเรามากขึ้นนะครับ ผู้คนก็คาดหวังว่านาฬิกาจะสามารถทำอะไรได้มากกว่าการบอกเวลาอย่างเที่ยงตรงครับ อุตสาหกรรมที่น่าสนใจอย่างสมาร์ทวอชหรือว่านาฬิกาอัจฉริยะนะครับกำลังเติบโตขึ้นมาเป็นคู่แข่งสำคัญของนาฬิกาสวิสทำให้ตอนนี้ครับอุตสาหกรรมสวิสต้องมีการปรับตัวอย่างหนัก โดยเฉพาะอุตสาหกรรมนาฬิกานะครับเพื่อรักษาการเป็นเบอร์หนึ่งของอุตสาหกรรมนาฬิกาโลกครับ